นักเรียนเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ คุณครูจะมาแนะนำกิจกรรมที่เราจะทำกันในวันที่ 5 ธันวาคมนี้ จะมีกิจกรรมจิตอาสานะคะทำความดีเพื่อพ่อ เป็นการทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันพ่อแห่งชาตินักเรียนรู้จักความดีไหมคะ รู้ครับ ไหนยกตัวอย่างให้คุณครูดูหน่อยว่าเราจะทำความดีอะไรบ้าง ยกมือขึ้นค่ะใครจะตอบ
เก็บขยะค่ะ
เก็บขยะ
ช่วยคุณครูกวาดห้องค่ะ
ช่วยคุณครูกวาดห้อง
ใส่บาตร
ใส่บาตรก็เป็นความดีเหมือนกัน อะไรอีกคะ
ล้างห้องน้ำครับ
โอ้ล้างห้องน้ำนักเรียนรู้จักความดีแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวคุณครูจะให้ตัวแทนกรรมการนักเรียนนะคะ ช่วยจดบันทึกคะแนน แล้วก็คุณครูทุกท่านในโรงเรียนช่วยบันทึกคะแนน ถ้าใครทำความดีนะคะ จะมีสมุดบันทึกคะแนนให้ของแต่ละคน และเราจะประกาศความดีหน้าเสาธงกันในทุกๆวันนะคะ นักเรียน
มีขนุนเร็วๆสิ
คณาจะตายแล้ว คณาช่วยเราหน่อย
จะไปไหนกันน่ะ
ไปทิ้งขยะนะ เดี๋ยว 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 ยืมถังขยะก่อน ถ่ายรูปให้เราหน่อยสิ
ได้สิ
คณาแค่นี้เราก็ได้คะแนนแล้ว
ใช่คุณครู เดี๋ยวคุณครูก็มาเห็นว่าเราไปทิ้งขยะ
ใช่ เอาถังขยะล้มนี่
ไม่ต้องเก็บหรอก ตรงนี้ไม่มีคุณครู
โอเค
อ้าว ถังขยะล้ม
ดูสิ พวกนี้เก็บขยะกลัวแต่ไม่ได้คะแนน
ใช่ ไม่ได้คะแนน อ้าว ตังค์ใครหล่น
ไม่รู้สิ แบ่งครึ่งกัน ไม่ต้องไปบอกคุณครูหรอก
ไป
เราโพสต์ลงเฟซดีไหม
ไม่ต้องหรอก การทำความดีไม่ต้องให้ใครเห็นก็ได้นะ เดี๋ยวสิ่งดีๆอาจจะเกิดขึ้นกับเราก็ได้
เรากวาดขยะเราโพสต์เฟซบุ๊กกันไหม
ไม่ต้องหรอก ทำความดีไม่ต้องให้ใครเห็นก็ได้
นั่นไงคะ จากกิจกรรมจิตอาสาทำความดีเพื่อพ่อที่คุณครูขอความร่วมมือกับนักเรียนเพื่อเป็นคะแนนใช่ไหมคะจดบันทึกคะแนน วันนี้คุณครูจะมาชื่นชมนะคะ เด็กชายบอลบอลเด็กชายสุกัส กาฟิลน้ำแข็ง แล้วก็ใบเตยนะคะ ที่หนูทำความดี คุณครูอาจจะไม่เห็น หนูอาจจะไม่รู้ว่าคุณครูเห็น แต่คุณครูรับรู้ได้นะคะขอเสียงปรบมือให้เพื่อนๆหน่อย เยี่ยมมากเลยค่ะ
คุณครูครับแล้วพวกผมนะครับ ใช่ครับพวกผม ผมกับพนาไปเก็บขยะแล้วก็ขยะไปทิ้งทำไมคุณครูไม่เห็นชมพวกผมบ้างเลยครับ
คุณครู เห็นแล้วก็รับรู้จากการได้เห็น แล้วก็มีคณะกรรมการนักเรียนมาบอก แล้วก็มีตาวิเศษด้วย พวกหนูอาจจะไม่รู้ว่ามีตาวิเศษแอบมองหนูอยู่ หนูทำอะไรนะคะ หนูก็ควรหนูจะรู้ตัวเองดีว่าเราทำอะไรอยู่ให้กลับไปทบทวนดูนะคะ การจะทำความดีนะคะ เราไม่ต้องรอให้ใครเห็น การทำความดีนะคะ สักวันหนึ่งนะคะ ความดีนั้นก็จะตอบแทน จะนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราเอง ไม่จำเป็นต้องบอกใคร ไม่จำเป็นต้องทำให้ใครเห็น เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจครับ โอเคค่ะ